สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้การต้อนรับดร.วัชรพล บุตรมงคล อดีตนายกสมาคมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยแห่งประเทศไทยและคณะ เพื่อหารือเกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงาน และเพิ่มสวัสดิการให้กับกลุ่มพนักงานรักษาความปลอดภัย รวมถึงยกระดับพนักงานรักษาความปลอดภัย ให้เป็นแรงงานที่มีทักษะฝีมือ ผ่านการอบรมทักษะเฉพาะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน พร้อมกำหนดให้มีการทดสอบสมรรถนะให้เป็นมาตรฐาน และได้รับค่าจ้างตามทักษะซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มรายได้และลดอัตราการเปลี่ยนอาชีพแล้ว ยังเป็นการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานกลุ่มพนักงานรักษาความปลอดภัยด้วย ขณะเดียวกันทางสมาคมยังหารือเกี่ยวกับการขอรับการสนับสนุนวิทยากรฝึกอบรม และให้ความรู้กับสถานประกอบการถึงกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไป รวมถึงข้อมูลด้านสวัสดิการประกันสังคม เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน และลดข้อพิพาทระหว่างนายจ้างลูกจ้าง รวมถึงสิทธิการได้รับค่าตอบแทนนอกเวลาและค่าแรงขั้นต่ำด้านดร.วัชรพล บุตรมงคล อดีตนายกสมาคมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยแห่งประเทศไทย กล่าวว่า รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่กระทรวงแรงงานเปิดโอกาสให้เข้าพบ และรับทราบนโยบายด้านแรงงาน พร้อมรับปากที่จะช่วยขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ เพื่อยกระดับทักษะฝีมือ รวมทั้งดูแลสิทธิสวัสดิการแก่พนักงานรักษาความปลอดภัย ได้เข้าถึงสวัสดิการทางสังคม และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น